อัพอะไรเหรออัพสอง
อย่างที่เขาแนะนำก็คืออัพสองนำ และผมจะออกของซับ
skill หนึ่งคือปาดอกไม้ใช่ไหมแล้ว skill สองทำอะไรได้
เอ่อทำให้แพนด้าสตันลอยมั้ง
ผมมาแล้ว
เฮ้ยผมไม่มีดอกขอโทษผมขอ
เฮ้ยยุ้ยอยู่เลนกลางเหรอ แล้วก็ไม่
ทำไมทำไมเขาโดนสองทำไมตอนโดนสองตัวอุบาอุตส่าห์มาเล่นนี้เพราะคิดว่าจะไม่โดนสองตัวอ่า
ยุ้ยยุ้ยปลาปลาปลายุ้ย โอ้ยเขาเอาไปแล้วว่ะ
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยมันมีคนยืนนิ่งอ่ะ
ป่าเขาอ่ะเอาตัวนี้
เล่นไม่เป็นอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ
ให้มันเป็นเหมือน
เฮ้ยดอกใครเป็นดอกใครก็ไม่รู้
มันอุ้ยเยอะมาก
ไม่ไหวไม่ไหวยุ้ยยุ้ยยุ้ย บ๊ายบาย
ลำคีบก่อนก็ได้โอ๊ยจะลำคีบมึงวิ่งเข้ามาทำไมเนี่ยกูจะลำคีบอี
ไม่ใช่กู กูตายไปแล้วเมื่อกี้ มึงเป็นควยอะไร
เราเพิ่งตายกัน
อย่ามายุ่งกับกู
ตายคนหนึ่งอะตอมงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปบนแทนไหมล่ะ
ได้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 
เราพอ
ตอนไปกับยุ้ยดีกว่าไปด้วยกันตอนไม่อยากไปคนเดียวเกมนี้ต้องไปคนเดียวไม่ได้
เออเราพอรับได้อยู่
ได้งั้นกูอยู่เลนมังกรคนเดียวก็ได้
เราวิ่งไป เราวิ่งไปเลิกมาเล่นให้ชนะนะเอ้าไม่มันไม่จำเป็นสุ่มดู
เออ จะไปซีเรียสอะไร
ทำไมต้องชนะวะก็แค่เล่นบุกบุกเปล่า
เพื่อมาเราจุย
เออ กูเลยไม่เป็น
ๆเอ้ยไม่เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
<laughs>
ต่างคนต่างเล่นไม่เป็นทำไมต้องชนะวะเราเลือกตัวมาปั่นกันไม่ใช่เหรอ
นั่นดิ เขาอาจจะมาเล่นเพราะอยากชนะหรือเปล่า
เขาอยากได้วิลเลจ
แต่เราไม่ เนี่ยทำไมมันมันอยู่ตัวมันอยู่มันอยู่ในโหมดพวกนี้มันเจอแต่คน toxic ว่ะหรือว่าเขาแบบไม่ซีเรียส เฮ้ย ใครทำเพื่อนผม เฮ้ย พุ่ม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 
เฮ้ยลำลำทุกคน
ทุกคนลำทุกคนลำใส่กล่องให้แล้ว ใส่กล่องให้ใครก็ไม่รู้
นาฏศิลป์ไทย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 
ต้อง
มันดอกใครเป็นดอกใครวะ
อุ้ย
เฮ้ยปิดป้อมปิดป้อมปิดป้อม
มาจากนาฏศิลป์ไทยแล้วกูเข้ามานี่แล้วกูเข้ามานี่แล้ว
ปิดป้อมใช้ได้จริง ใช้ได้จริง อ้า อะตอม อย่าให้เสียหน้า เอามันไปด้วย
อ้าวมันไม่ตายด้วย
ทำไมวะ
เฮ้ยลำดีลำจันลำดี
เฮ้ย เราไม่ดีโทษปี่โทษกลองเว้ย อย่าไปโทษตัวเอง
โดด
ฉันอยากแพ้แล้วฉันไม่อยากเล่นต่อฉันเล่นไม่เป็น
ไม่ถึงเกนะเอาใกล้สุดดีกว่า
<laughs>
ต่อไปเล่นตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะเอาแอสซินแก้ทางที่เจ๊
ไม่รู้มัน
เออ แล้วพอเบาะซ้ายด้วย
กำลังไปกำลังไป ได้ได้ได้ตัวนี้ตาย
เฮ้ยสวยสวยสวย
มาช่วยแล้ว มาช่วย
รอบหลังรอบนะอันติมา
มาช่วยมาช่วย มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว
เฮ้ย เอาเลยว่าหืม
มาช่วยแล้ว
นี่มันมาอีกแล้วทุกคน
โอ้ยเฮียเยอะ เยอะจังเลย
เฮ้ย หัวเดียวดีกว่าหัวเดียว
อ้าตายห่าตายห่า
หนีไปหนีไป
ยุ้ยลำ ลำ สวย ตีป้อมยุ้ยตีป้อม เฮ้ย ใครทำเพื่อนผม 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 ฮู้ อืม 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 อืม
จัดการมันจัดการมัน
โอ้โห
ทางเดียวกันเลยวะ
โคตรมั่ว
เฮ้ยเจ๊เราได้โอ้โหราคาเยอะเหมือนกันนะ
เราก็ไม่ธรรมดานะ นี่อาจจะเป็น
เฮ้ยไอ้เฮียอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
ดอกดอกใครโดดไก่จะกำลังไปอะตอมกำลังไปมันมาตัว
พรสวรรค์แอบแฝง กูกำลังไปใจเย็น
มาแล้วมาแล้วลำลำลำเก็บดอกเพื่อนไม่ได้เก็บดอกไหนดอกกูเนี่ย
เดียวเหรอมันโดด วิ่งเลย เออเหมือนกันหมดเลยตัดเลือดเอามาทำไมโอ้ยเดี๋ยวคีบ
เคลียร์คลิป
โอ้ยเดี๋ยว
ไอ้เฮียมันมันตั้งใจโดดใส่ตอมมันตั้งใจโดดใส่ตอมมันตั้งใจโดดใส่ตอม
ไปไกล
มันรู้ว่าตอมอ่ะเฮียปอม
เฮ้ยมันเก่า
มันรู้ว่าตอมลำไม่เป็น
เฮ้ยใครก็ได้ไป
เฮ้ย กูมีปิดป้อม เฮ้ย กูปิดแล้วเพื่อน กูปิดแล้วเพื่อน ใครจะลำก็ตามสบาย เออ
อย่าอย่าเลยไม่มีดอกอะเมื่อกี้ดอกว่าว
อย่าเลย
เราแพ้แล้วเราเล่นไม่ได้
อย่าพบกัน โอ้เพื่อนกู พ่อหนุ่มกางเกงฟิตเปรี้ย
ไอชิบหายเหลือกูคนเดียว
ละ
มาตอมคีบคีบไม่ได้
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ยายาโอ้ยเหี้ย
ไม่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 ผล
ไม่ยอมทำไมเหลือสี่คน
ก็ไอ้นี่มันออกไงไอ้ไอรอนเงาที่มากับ อ้าว กล้าตาย
มัน